ไป มานั่งลงลูกเดี๋ยวลุงลุงจะจับน้องลุงจะจับน้อง โอ้ย เย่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  เดี๋ยวเล่นตรงนี้ลงมาเล่นตรงนี้ ตรงนี้เด้อตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราเล่นตรงนี้ ไปน้องขึ้นก้อนลูกไปน้องขึ้นก้อน พี่แจ๊ไปน้องขึ้นก้อน น้องขึ้นก่อน น้องลงไปเรื่อยๆ ไปน้องลงก่อนให้น้องลงก่อน
ว่าไอ้เที่ยงมันส้มไปตลาดอยู่
น้องเกียวลงก่อนมา อยู่น้องให้ลูกอยู่น้องเด้อ ลงรับอยู่มาลงมาด้วยกัน มามา เย้ เดี๋ยววางไว้เอาวางไว้ลูก
บาย
เดี๋ยวไปขึ้นทางโน้นลูกน้องเกียวมาขึ้นทางนี้เร็วมันจะตกเร็ว ไหลจะลงแล้วลูกนะ ไปเรียกกันไปเรียกใหญ่เร็วเรียกอันใหญ่เร็ว ไปลงอันใหญ่น้องเกียว ไปลงตัวนั้นเกียว ตัวนั้นไปลงไปไปขึ้นไปตัวใหญ่เร็วเออไปไป ไปลงอันใหญ่มา เออ
นี่แต่ยังมารับนอนได้เหรอลูก
นี่แต่ไปลงมาก่อนน้องเร็ว น้องเกียวลงมา เอาลงมาลงมา เอาลงมา เออไปไปไปเอาลงเลย
หนูหนูหนูไม่ถึงนอนเลยลูกนี่ตาลงมาก่อนลูก
ระวังระวังน้องระวังน้องหลบหลบหลบเฮ้ยแต่ลงลงเร็วเออ เดี๋ยวลงมาก่อนไปขึ้นทางโน้นลูก จะขึ้นทางนี้จะพาน้องขึ้นทางนี้ ไม่ได้มันขึ้นมันถูกทางมันจะตก อย่าบอกอย่างนี้
พวกนอกเพิ่งกระไดบริยานยัง
อย่าอยู่น้องอย่าอยู่น้อง
นี่ตาลงมาก่อนน้องเลยลูก
พี่ตาลงก่อนน้องเลย พี่ลงไปแล้วพี่ลงไปแล้วเดี๋ยวลงไปเลย เย้เย้ หลบนะหลบนะเกียร์จะไปแล้ว หลบเลยหลบเลย มาเลยตามมาเลยตามมาเลย ลงเลยลูกมาลงมา ขาลง หลบเลยหลบเลยน้องจะลงแล้ว ออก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  ไปลงไปน้องเกียวลงไปเลย ระวังจับน้องเลยลูกจับน้องเลยน้องลงไปแล้ว ฮะฮะ ฮะ โอ้ เก่งมากเลยหมอเนี่ย อะไรลูก นี่ไง นี่ไงบอลลงไปแล้วนี่ ระวังนะ บอลไปแล้ว อืด เอาทำให้น้องดู เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ไหนบอลตัวเล็กอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงตัวเล็ก รู้น้องไปขึ้นหลัง ขึ้นเลยขึ้นเลย มันจะตกนะลูกระวังนะตกนะ เฮ้ยใครตกอ่ะเอ้ย มันจะชนน้องด้วยลูกมันจะชนน้องมันจะชนน้อง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ